สวัสดีครับผมเพชรส่องแสง เจ พี Power
เพชรส่องแสงวันนี้เราเจอกับธีรพงษ์เคยปะทะกันบ้างยัง
ยัง
ยังวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
สิบแปด
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
สิบแปดครับ
เวทนี้นะรอบนี้ไปซ้อมอยู่ที่
วอลวิชา
กี่ไฟต์ละ
ไฟแรง
ไฟต์แรกนะเป็นไงคู่ปล้ำคู่ซ้อม
ก็เยอะครับ
เพียบเลยดิกี่วันเบ็ดเสร็จ
ก็เดือนได้
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบแปด
ปีนี้อายุ
ยี่สิบครับ
ชกเกินร้อยไหม น่าจะเกินนะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
น่าจะ ก็
ชนะกี่ครั้ง
ล่าสุด ล่าสุดก็แพ้เจริญสุขครับ
เพชรเจริญสุขใช่ไหมวันนั้นร้อยเท่าไหร่
สิบแปดครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบแปดคุมกี่โลได้
ก็สามโลนะครับ
สามโลสี่โลน่าจะมีนะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
มาสารคามครับ
เรานี่ประเภทยังไง
ก็ฝีมือครับ
ธีรพงษ์นี่ก็สูงยาวนะยาวกว่าเราหลายเส้นนะนะเจอมวยอย่างนี้ต้องทำไงยาวๆเตะขา
อย่าง ก็
ต่อยท้องเอาละลูกหลานจากจังหวัด
มาสารคาม
อ่ะฝากเป็นขับเชียร์นะครับ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่ครับ
โอเคขอช่วยนี้น้องชายผม สัมภาษณ์กันตั้งเสียงดังๆนะวันนี้ธีรพงษ์เราเจอใครอะ
ครับ
เจอใครวันนี้
เพชรส่องแสงครับ
ไม่เคยเจอนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยสิบหกมั้งครับ
คุมไหมเนี่ยร้อยสิบแปดเนี่ย
น้ำหนักผมเพิ่มแล้วเพิ่ม
เพิ่มนะโตวันโตคืนมาซ้อมอยู่กับพี่พี่มาศนะนะ
ใช่ครับ
สายไหมกี่วันรอบนี้ซ้อม
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
เรานี่ก็มวยเข่า หรือว่าครบเครื่อง
ได้หมดครับ
ได้หมดนะเป็นไงคู่ต่อสู้วันนี้เขามีอะไรบ้างที่เราเห็นเขา
นะครับ แล้วมีแข้งมีหมัดมีทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะแต่เราได้สูง
ครับ
อ่ะเราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่แล้วละ
ก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ชนะ ไฟต์เดียวครับ
ชนะไฟต์นึงนะ แหมวันนี้เจอของแข็งนะ
ครับ
วันนี้ต้องงัดทุกรูปแบบมาสู้เลยซ้อมมาดีแน่นอน
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
คนกรุงเทพครับก็ฝาก
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
เป็นกำลังใจตอนให้ตอนเย็นได้ครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ